สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้มีข่าวดีนะท่านตั้งใจฟังให้ดีนะครับคณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบมาตรการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่ประชาชนนะครับข่าวดีนี้เป็นอย่างไร ท่านต้องติดตามนะครับ เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 256 นะครับนางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรี รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่ประชาชน ตามที่กระทรวงพลังงานเสนอ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า มาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่ประชาชนเป็นมาตรการต่อเนื่องจากมาตรการที่ดำเนินการในช่วงเดือนกันยายน 2566 ถึงเดือนธันวาคม 2566 เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อภาระค่าครองชีพของประชาชน และการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ มาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านน้ำมันเชื้อเพลิงและด้านไฟฟ้านะท่านฟังให้ดีนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลนะ จะมีการบริหารราคาน้ำมันดีเซลโดยการตรึงราคาน้ำมันดีเซล ไม่ให้เกินนะครับ30 บาทต่อลิตรนะ ท่านต้องดูให้ดีนะครับรถดีเซลเนี่ย มีคนใช้เยอะเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 นับดูเนี่ยเป็นเวลา 3 เดือนนะ โดยกระทรวงพลังงานและกระทรวงการคลังจะมีการร่วมกันบริหารจัดการราคาขายปลีกโดยใช้กลไกของภาษีสรรพสามิตและกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับนี่คือข่าวดีข้อที่1นะครับ ข้อที่2นะครับคนที่ใช้ก๊าซหุงต้มฟังให้ดีนะ ราคาก๊าซ lpg นะครับบริหารราคาในการตรึงราคาขายปลีก lpg ที่ระดับ 423 บาทต่อถัง ขนาด 15 กิโลกรัมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึง 31 มีนาคม 2567 มาตรการนี้ก็ 3 เดือนเหมือนกันนะ โดยกระทรวงพลังงานนะครับบริหารผ่านกลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง และข้อ 3 นะครับก็เป็นข่าวดีอีกนะ ให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.นะครับนี่คือชื่อย่อนะกไก่2ตัวแล้วก็พอพานจุดนะครับ พิจารณาในการตรึงอัตราค่าไฟฟ้านะครับที่ประกาศเรียกเก็บกับผู้ใช้ไฟฟ้ารอบเดือนมกราคม 2567 ถึงเดือนเมษายน 2567 นี่ก็ 4 เดือนนะครับ ในอัตราไม่เกิน4บาท20 สตางค์ต่อหน่วยต่อไปนะ ข่าวดีมากครับค่าไฟฟ้านะครับ และข่าวดีข้อที่ 4 นะ ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าของกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าที่เป็นบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนนะครับซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางนะขอย้ำนะ เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับจะคงไว้ที่ 3.99 บาทต่อหน่วยนะครับ นี่ได้ถูกกว่าคนทั่วไปนะก็คือถูกไปประมาณ20สตางค์ต่อหน่วยนะครับซึ่งจะเป็นการลด เป็นเวลา4เดือนครอบคลุมรอบบิลมกราคมถึงเมษายน2567นะกลุ่มเปราะบางได้รับข่าวดีจริงๆนะครับ โดยคาดว่าจะมีกลุ่มเปราะบางที่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการรวมทั้งสิ้นประมาณ 17,770,000 ล้านรายนะครับเยอะมาก โดยรัฐจะใช้งบประมาณทั้งสิ้น ประมาณ 487.50 ล้านบาทต่อเดือนก็ถ้ารวม4เดือนก็ประมาณ 1,950 ล้านบาทครับ รองโฆษกรัฐเก้าท่านย้ำว่าสำหรับประชาชนทั่วไป ที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบางนั้นขอความเข้าใจนะครับว่า มีความจำเป็นต้องให้ราคาขึ้นจากเดิมที่ลดไว้ด้วยเหตุผลหลายหลายปัจจัย แต่ทางรัฐบาลจะพยายามไม่ให้เกิน4บาท20 สตางค์ต่อหน่วยนะค่าไฟฟ้านะครับและจะแจ้งให้ทราบหลังจากที่ ได้เห็นราคาก๊าซณวันที่1มกราคม2567อีกที โดยนายพีรพันธ์นะครับสารีรัฐวิภาคท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านได้กล่าวย้ำว่า มาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเหล่านี้เป็นการแบ่งเบาภาระให้ประชาชนระยะสั้นนะบนระบบและโครงสร้างราคาพลังงานที่มีการใช้มามากกว่า40ปี ในส่วนของการระยะยาวนั้นได้มีการจัดตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับเพื่อปรับทั้งระบบ และโครงสร้างราคาพลังงานแล้วซึ่งเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลานะครับ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานขอให้มีความมั่นใจแก่ประชาชนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีความทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้แก่ประชาชนและประชาชนจะได้รับประโยชน์เหล่านี้นะครับข่าวสารนี้ดีนะครับบอกต่อๆกันไปนะขอบคุณนะครับที่ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ